สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูไอเดียเรื่องของการทำกล่อง โอ บี นะครับ แบบที่แพ็ครวมกันในกล่องเลยนะครับเรา จะเห็นหลายๆครั้งนะครับที่ไปกับทีมเครื่องเสียงนะครับเขาจะมี ตัวกล่อง เอ บี เอส แบบนี้นะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะ set up ตัวระบบ นะครับรวมถึงกระบวนการในการทำงานนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับเนื่องจาก มันมี ขนาดที่แพ็คอยู่ในกล่องนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือความ สบายนะครับของการเอาไปทำงานนะครับ นี่สายตัวระยงระยางนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า เราก็จะจัดการมันให้อยู่ นี่ ชุดอุปกรณ์นะครับหลังเครื่องจะมีอยู่แค่นี้สาย power plug นะครับแล้วก็ สาย ทั้งหมดนะครับที่จะไปต่อก็คือตัว ทีนี้เป็น capture card นะครับ capture card เป็น ยู เอส บี Type A ทีนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับเอาไปต่อจอมอนิเตอร์นะครับเพื่อที่จะดูภาพ switch นะครับแล้วก็นี่เป็น input นะครับสายสัญญาณเสียงเข้าตัวมิกเซอร์นะครับเป็น phone jack สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับทีนี้วิธีการทำงานนี่คือด้านหลังของมันนะครับเราจะมี นาฬิกาจีนตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ต่อเชื่อม กับระบบเพื่อที่จะให้มัน บอกเวลาผู้จัดนะครับว่าณตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เราก็เพียงแค่เสียบปลั๊กขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัว เบรกเกอร์ด้านหน้าเครื่องตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับระบบก็จะ on นะครับจอภาพ เปิดตัว switcher ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น โอ ซี Stream Deck นะครับ ภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะพร้อมสำหรับการใช้งานเห็นไหมครับว่าแค่เปิดหน้านะครับฝาหน้า นะครับเปิดฝาหลังนะครับก็พร้อมสำหรับการรันงานแบบนี้เลยนะครับ กด preview ดูนะครับ Still นะครับมีซีนให้เราเล่นนะครับหลากหลาย ทีเดียวนะครับ ซีนหนึ่งซีนสองนะครับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับทีนี้กระบวนการในการเชื่อมต่อนะครับเราก็จะต้องมีตัวกล้องเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกเคสง่ายๆเป็นกล้อง Sony Handycam ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ นะครับ เปิดเพื่อให้เห็นภาพเนาะ นะครับ แล้วก็เสียบ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป จากนั้นนะครับก็จะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับปลายด้านหนึ่งมาเสียบเข้าเป็น Input นะครับ ของช่องสัญญาณมันจะมี H ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับเข้ามาด้านหลังเครื่อง นะครับก็จะได้ภาพเข้ามาแบบนี้ นี่นะครับเป็นภาพจากกล้อง Handycam ตัวนี้เลย นี่นะครับ Handycam ตัวนี้ ทีนี้นะครับเวลาเรารันงานนะครับ เรารันยังไงเอ่อ มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะครับ มันจะมี ตัว เอส ดี card reader นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์ต่างๆ กราฟิกโลโก้ artwork คลิปวิดีโอโหลดเข้าไปในนี้ รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ เดี๋ยววันนี้เราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์กันนะครับ แล้วก็โหลดเข้าไปนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด preview ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ รวมถึงฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับ สามารถควบคุมได้อย่างง่ายนะครับ Setting โอเค ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดละนะครับ นี่คือตัวกล่อง โอ บี Switcher นะครับ เพื่อให้เราสามารถสวิตช์ระหว่าง ตัวภาพนะครับ เช่นเอาภาพนิ่งขึ้นนะครับ สลับปุ๊บนะครับ นะครับ ตัวนี้คันโยก ค่อนข้างเนียนตาดีทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Switcher รุ่น จีนนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น ถ้วนนะครับ หนึ่งหมื่น ถ้วน เป็น switcher ที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่จะเริ่มต้นหรือแม้กระทั่งคนที่จะเริ่มต้นมาสักระยะแล้ว อยากจะได้ switcher ตัวดีๆไว้ใช้งาน โอ ซี Stream Deck รุ่นนี้ นะครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ มีฟังก์ชันที่ หลากหลายมากเลยทีเดียว นะครับสำหรับ switcher ดีๆสักตัวหนึ่ง โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ